สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมขอนำเสนอทับทิมหลังเบี้ยนะครับ เป็นพลอยธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกสีแดงกุหลาบอ่อนนะครับมีเหลือบสตาร์วิ่งรอบพลอยนะครับเห็นไหมครับนะครับความพิเศษนะครับ สวยงามนะครับ สีแดงกุหลาบอ่อนหายากนะครับเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนแล้วข้อสำคัญนะครับเม็ดนี้สวยงามนะครับ หนกนูนนะครับทำหัวแหวนสวยมากเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับผมจะชั่งน้ำหนักคุณผู้ชมชมนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับ สวยนะครับเห็นไหมครับมีสตาร์นะครับระยิบระยับหน้าพลอยนะครับ น้ำหนักเม็ดนี้นะครับ 35.40 กะรัตถือว่าเป็นเม็ดใหญ่นะครับ เป็นหลังเต่าสวยงามนะครับไปทำหัวแหวนนะครับดีครับนะครับ คุณผู้ชมนะครับทับทิมธรรมชาติหายากนะครับสีแดงกุหลาบเช่นนี้นะครับผมจะบอกให้ฟังสรรพคุณนะครับ ที่ไม่ผ่านความร้อนจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตจะช่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนแล้วนะครับและยังเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลคุณผู้ชมไป search Google ได้นะครับผมอธิบายสั้นๆผมให้เชิญไม่แพงนะครับหายากนะครับเพราะเม็ดนี้เม็ดใหญ่นะครับ ถือว่าไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่าสนใจนะครับจะซื้อไปทำหัวแหวนโทรศัพท์ติดต่อผมได้ 081 907 1179 และ 099 619 7894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับและเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอ ทับทิมหลังเบี้ย นะครับ ของประเทศโมซัมบิกที่มีเหลือบสตาร์สวยงามรอบพลอยเช่นนี้นะครับรูปทรงสวยนะครับ ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามผมที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีเมื่อไปถามนะครับ และเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงแพงยากเมื่อ search Google ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีไม่ต่ำกว่า60 องค์นะครับ อลังการมากนะครับเรียนผู้ชมไปติดตามชมเล่นคลายเครียด ที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คลิปนะครับและยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมากและข้อสำคัญเมื่อเรียนผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีนะครับเพียงแต่นำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมภาพต่างๆที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกไปให้เขาดูนะครับถ้าถูกใจเชิญนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เงินมหาศาลนะครับเพราะแต่ละองค์ราคาสูงนะครับผมให้ 3% นะครับแล้วข้อสำคัญได้เงินผมไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์แล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 97894 ส่วนทับทิมหลังเบี้ยเม็ดนี้สวยมากนะครับ เหลือบสตาร์วิ่งรอบพลอยเลยนะครับ ผมไม่เชิญไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ สวยงามยิ่งนะครับ ความพิเศษนะครับ 30 วากะรัต เนื้อพลอยก็ยังโปร่งใสนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ สี